ในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยแปด ขอเป็นตัวแทนจุฬามอบของขวัญให้คนไทยทุกคน วันนี้จุฬาลงกรณ์ขอมอบความรู้ ร้อยแปดพันเก้า เรื่องความรู้ดีๆจากจุฬาที่เข้าเรียนได้ฟรี เพราะความรู้คือของขวัญอันล้ำค่าที่สุด บทเรียนออนไลน์ที่จะช่วยให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเปิดของขวัญความรู้ไปด้วยกันครับ ของขวัญสำหรับ Gen Y ที่ต้องดูแลลูกและพ่อแม่ในเวลาเดียวกัน แถมบางครั้งต้องดูแลน้องหมาด้วย ของขวัญสำหรับคนรักสุขภาพที่อยากสวยมากขึ้น ทั้งภายนอกและภายใน ของขวัญสำหรับผู้บริหารมืออาชีพที่ต้องพาองค์กรไปรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ของขวัญสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่อยากสร้างแบรนด์แบบปังๆ ของขวัญสำหรับเกษตรกรที่ฝันอยากเห็นการเติบโตที่ยั่งยืน ของขวัญสำหรับนักเดินทางที่อยากเดินทางให้สนุก ของขวัญสำหรับคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นพนักงานดีเด่น ของขวัญสำหรับเยาวชนไทยที่อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพราะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชื่อว่าเราไม่ได้เรียนเพื่อที่จะรู้เท่านั้น แต่เราเรียนเพื่อสร้างคุณค่าและเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้น ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอมอบความรู้เป็นของขวัญล้ำค่าให้คนไทยทุกคน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ